ตอนนี้ร้านหมูพร้อมแล้วครับผม บ่ได้ว่าจะเป็นไส้ตันครับพี่น้อง นี่นะครับผมเนาะไส้ตัน
สู้อย่างเลยว่า
นี่ครับผมแล้วก็กระเพาะนะครับผม กระเพาะ
แอบบ่ถูกเลยว่านี่
ไส้นะครับผมแล้วก็ลิ้นหัวใจ ครับไอ้
ลิ้นน่ะ
ลิ้นนี่ครับผมลิ้นแซ่บลิ้นนัว ครับผมใส่พร้อมนะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อ แล้วก็จะเป็นเนื้อเศษเนื้อขาเลาะ
แล้วตับไม่มีเหรอ
ตับมีครับไอ้นี่ ตับกับอยู่
เดี๋ยวนะครับ
มีตับไอ้ตับ นี่ตับ มันถมกันโอ้ลากตับออกมานี่ครับผมตับครับพี่น้อง ครับมีครบทุกอย่างปอดม้าม กี้นะครับผม มีบททุกอย่างอันนี้ก็ม้ามลิ้นนะครับผมฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผมตลาดนัดท่าดินแดง ครับตอนนี้ก็อยู่กับเชฟบอลนะครับผมเนาะ
ผมสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ตลาดนัดท่าดินแดงฝากมาหน่อยผมสวัสดีครับ
โอ้ทรงผมนะว่ามันองคุลิมานแล้วเนาะครับเนาะ ครับ จะได้เปลี่ยนทรงผมเชฟบอลใหม่แล้วพี่น้อง ครับผมก็ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผมร้านเนื้อพร้อมแล้วครับผม ตอนนี้ก็พบกับเชฟชีกระตือได้นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
พยายามขายของถอดแว่นไปเอาเด้อ เชฟเนยค่ะเชฟเนยรายงานตัวหน่อยค่ะ หนูคือ ฝากอะไรนะ โอ้ค่ะ ครับผมฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เตรียมพร้อมให้บริการแล้วครับพี่น้องครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมในความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับลาบผมต้มแซ่บบ่ได้ว่าจะเป็นหมูเปรี้ยวบ่ได้ว่าจะเป็นถุงละ50 บาทแบบนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะถุงละ50 บาท ครับผมก็เฮ็ดขึ้นไปถาดนะครับปริมาณกับคุณภาพเลือกได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม